ล่าสุดเพิ่งเจอกันนี่ในงานแฟนมีตของเขา
โอ้พี่เจอแบบแป๊บเดียวอ่ะแวบแวบอะแวบมากเลยอะตอนนั้นอะแต่ก็ดีใจที่พี่นะ
พอแล้ว
แต่พี่ฟิล์มมีงานต่อเหรอ
พอแล้วไง
เออแค่นั้น
เขาจ้างมาแค่นั้น <laughs> รอเล่น
เออ
ก็เป็นงานของน้องไงก็ให้เวทีเป็นของน้องไปเราก็แค่แบบเป็นเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆในงานอยากให้แบบแฟนๆที่ซื้อบัตรมาเพื่อดูแจมอ่ะให้ได้ใช้เวลากับแจมเต็มที่ที่สุดแค่นั้นเอง
ครับ
อ่าฟิล์มพี่
เอาจริงแค่มาก็ขอบคุณแล้วพี่จริงเอามาผมวันนั้นผมก็เซอร์ไพรส์แล้วผมเห็นเขา up story อยู่ที่อื่น
เขาเหวอจริงนะ
ผมไม่รู้เขาบอกว่าพี่ฟิล์มไม่ว่างผมก็อ้าวเออโอเคพี่เขาไม่ว่างเพราะเขางานเยอะจริงมีถ่ายละครมีถ่ายอะไรด้วยแล้วสุดท้ายมา
อ่า
โคตร peak
ทำไมพี่ฟิล์มแผนนี้มันติดมันวางแผนยังไง
ก็เขารู้กันเขารู้ทีมงานเบื้องหลังคือรู้กันทั้งหมดครับ
ยกเว้น
ยกเว้นรชตะ
ครับ
คนเดียวที่ไม่รู้
ยืนยันว่าแจมไม่รู้เลย
จะไม่รู้
ผมไม่รู้พี่
อาจจะไม่รู้เพราะว่าหลายคนก็บอกว่ามันก็ต้องมีคิวฟิล์มอยู่แล้ว
อ่ะ ตอนแรกๆอ่ะมันยอมรับเลยนะว่าเขามีแหละ
อ่ะแน่นอนอ่ะ
มีคุยไว้มีคุยไว้อยู่แล้วในรูปแบบของงานแบบนี้มันต้องพี่ฟิล์มต้องมาอยู่แล้ว แต่พอ
ใครคุย
ผู้จัดการ ผู้ใหญ่ก็คุยกันไว้แบบเออต้องเอาพี่มาให้ได้
ไม่ ผู้จัดการก็คือ ร่วมมันโกหก
ก็คือเป็นกระบวนการ
พวกกูทำเป็นกระบวนการน่ะ
ขบวนการนี้ก็คือช่องวัน31นั่นเองครับ
แฟนแฟนแฟนๆรู้ไหม
ไม่รู้
อ่ะโดนต้มกันหมดพวกผม
คือไม่มีใครรู้คือจะมีแค่เบื้องหลังทีมงานเบื้องหลังที่รู้เท่านั้น
นี่ขนาดแบบเขาถามนะแบบมีพี่ๆสื่อมวลชนถามแบบว่า เออจะมีเซอร์ไพรส์อะไรมีเซอร์ไพรส์อะไรผมก็บอกผมไม่รู้พี่ผมไม่รู้ด้วยว่าผมจะโดนอะไรบ้างแล้วไม่คิดว่าพี่ฟิล์มจะมา
นี่คือเซอร์ไพรส์
เออ
โดยที่เจ้าของแฟนมีตก็คือโดนเซอร์ไพรส์เองนั่นคือ
โดนเซอร์ไพรส์เอง
ก็คือเซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์
ใช่
แล้วตอนนั้นพี่ฟิล์มเตรียมอะไรบ้างถ้าจะต้องไปเซอร์ไพรส์น้องเขาวันนั้นนะที่เรา
เตรียมใจอย่างเดียวว่าอะไร
เตรียมแผนการและทำ เรียกว่าดำเนินตามแผนการทุกๆอย่างเพื่อให้ แฟนๆและเจ้าตัว คิดว่าเราติดงาน
แต่อะไรแต่วันนั้นเกิดอะไรขึ้น
เอาก็เซอร์ไพรส์แล้ว
มีเซอร์ไพรส์อีก
ว่า
เซอร์ไพรส์กว่านิดนึงคือตอนที่ก่อนจะขึ้นเวทีก่อนที่ขึ้นไปบนเวที
ครับ
ก็คือ stage on mic โดยที่ไม่บอกเราผมก็คือพูดออกไปปุ๊บแล้วเสียงก็หลุดไปใน hall
แล้วผมก็ได้ยิน
อ่า
แต่ไม่เห็น
แฟนๆได้ยิน
หูผีขึ้นมาทันที
แต่ไม่เห็น
คิดว่าไปแบบว่าเอาวิดีโอคอลมาหรือว่าโทรมา
ผมไปเห็นภาพทีหลังพี่ฟิล์มกำลังมุดอยู่ใต้บันได
ได้ยินเสียงขึ้นไปอันนี้เป็นการผิดคิวเล็กน้อย
ไม่แผนก็เกือบสำเร็จแล้ว
จริงๆแผนสำเร็จแต่ว่ามันจะเซอร์ไพรส์กว่านี้ถ้า
ครับ
stage ไม่ผิดคิวหรือถ้า
เออ เออ
on mic แล้วบอกกันหน่อย
เออ
มันเรียกว่าเป็นการยิ่งเซอร์ไพรส์เข้าไปใหญ่ เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์แล้วก็โป๊ะเล็ก
เซอร์ไพรส์ในทีมงานเซอร์ไพรส์ศิลปินแล้วก็คนที่มาเซอร์ไพรส์ก็เซอร์ไพรส์ไปด้วย
ครับ
เออแต่ดูจากสีหน้าแต่
เรียกว่าเนียนเรียกว่าเนียนไปประมาณ 99%
ไม่แต่ดูจากสีหน้าฟิล์มอ่ะฟิล์มรู้สึกสะใจมากเลยนะเหมือนแบบว่าฉันชนะ
เราไม่ได้ไปแข่งกับใครเวทีนี้มันเป็นของเขา
เออ สบายสำเร็จสบายสำเร็จ
แต่เราชนะเมื่อหลอกเขาได้ไง
เออ
โอ้ยอันนั้นมันเรื่องปกติครับ
คือปกติก็หลอกอยู่แล้ว
ปกติพูดอะไรก็เชื่ออยู่แล้วครับ
เออ
เออ
ไม่เขาจริงจังไงเวลาพูดเขาจริงจังผมก็ไม่ว่างก็ไม่ว่างอ่ะไม่ว่างอ่ะไม่ว่างก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยเอาของขวัญของชำร่วยไปให้
จังหวะที่เขาบอกไม่ว่างเรามีเล้าหรือเขาไหมว่าพี่มาหน่อยเถอะพี่มาหน่อย
ไม่คือเรา
ไม่เขาบอกติดงานไง
เออ
เพราะว่าติดงานผมก็เข้าใจกองละครกองอะไรมันเลื่อนอะไรยากด้วยเนี่ย
เอออ่ะพี่ฟิล์มพอมาดูน้องเรารู้สึกยังไงบ้างว่าที่น้องประสบความสำเร็จขนาดนี้
เก่งมากเก่งมาก
โอ้ขอบคุณนะพี่
อย่างที่แฟนๆได้เห็นไปผมก็คือแอบดูอยู่หลังเวทีมาตั้งแต่งานเริ่ม
เอาจริงเราไปแต่งงานเริ่มเลย
ใช่ครับก็คือไปตั้งแต่งานเริ่มก็คือแบบเก่งมากเก่งมากคือแบบเรียกว่าเป็นแฟนมีตที่แบบ ที่น้องได้โชว์ความสามารถในทุกๆด้านตั้งแต่กีตาร์ไฟฟ้าพิณไฟฟ้า
ขอบคุณครับ ศิลปง
กีตาร์โปร่งเต้น
เต้น ร้อง
ร้องเพลงไงนะกับ
กับพี่ต่ายเพลงลูกทุ่งเพลงลูกทุ่ง
พี่ต่ายเพลงลูกทุ่ง
ร้องเพลงเกาหลีอีก
ก็คื อมีทุกอย่าง
เอ้ยเยอะมาก
คือจริงๆในตารางอ่ะชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าเขาล่อไป2
ครับ
ชั่วโมงกว่า
ได้ข่าวมาว่าข้ามไป3ด้วยพี่
เกือบ3ก็คือจริงๆจริงๆ กะเวลาไปแป๊บเดียวขึ้น
<laughs> ครับ
ก็คือนั่งดูเพลิน
ความในใจความในใจ
อันนี้คือความในใจว่ารอนาน
อุ้ยโทษโทษ
นี่ถ้าเกิดว่าขึ้นไปตอนหมูกระทะได้ให้กินด้วยนะ
ไม่เขา enjoy ไง โอ้โหโต๊ะแดงมาเลยแล้วไอ้นั่นอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ CG ข้างหลังอ่ะก็คือเป็นร้านหมูกระทะแล้วก็ใน
เออ
CG ก็คือโต๊ะแดง
เออ
แล้วนั่งกินหมูกระทะบนเวที
แล้วในเวทีก็คือจุดจริงๆจุดเตาจริงๆแล้วควันก็ลอยขึ้นมาจริงๆก็คืออยู่ในร้านหมูกระทะจริงๆ
กินกินกินเข้าไป
แต่ว่าแจมก็เชื่อแล้วว่าเขาดูตั้งแต่ต้นจริงๆเก็บทุกรายละเอียด
ใช่คือพี่เขามาบอกผมก็ถามบนเวทีพี่มาตั้งแต่ตอนไหนเขาบอกโอ้ยดูตั้งแต่ตอนแรกแล้วเงี้ยผมว่าเอ้าเหรอ
แล้วเธอก็ต้องไปแอบเนียนมากเลยนะหลังเวทีอ่ะ
ใช่ครับอยู่กับพี่ต่ายสองคนนะฮะ
เออ
เอาจริงถ้าพี่ฟิล์มไม่แอบผมก็ไม่เห็นเพราะมันวิ่งงานมันวิ่งเร็วมากครับมันวิ่งแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บงานมันต้องรีบ run ขนาดละ
นี่รีบแล้วเหรอ
รีบแล้ว3 ชั่วโมงพี่
ตอนพี่ฟิล์มมาว่าเวิร์ดแล้วตอนพี่ต่ายมาเธอเวิร์ดกว่านะ
ไม่
ไม่เลยนะ
คือ
ช็อตไมค์คือตอนนั้นนั่งคุยพี่ต่ายพี่ต่ายจะขึ้นท่อนนี้ปุ๊บ พอพี่ต่ายลงจากเวทีมา
ช็อตเลย
น้องเขาไปร้องอีกท่อนอ่ะพี่ไปไม่ถูกเหมือนกัน
<laughs>
เรื่องดีเอ็นดู
ผมลืมทุกอย่าง
คือช็อตจริง
พี่ลืมเนื้อหมดเลย
แบงค์เลยอ่ะ
แต่ก็ยังสามารถทำได้ตั้งเกือบ3 ชั่วโมง
ไออย่างพี่ฟิล์มอ่ะ
ไม่จริงๆจริงๆมันแค่ประมาณชั่วโมงกว่าครับ
เออ
ครับ
แต่เขาล่อไป3 ชั่วโมง
ช็อตอยู่
จริงๆเพลงไม่เยอะ 6เพลง
เขาช็อตอยู่
เออ
ช็อตเยอะกว่า